เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่หนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ แปดสิบเอ็ด กันเลยค่ะ ข้อ แปดสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าปริมาณ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ไข่ของเซลล์จากรังไข่ของคนในข้อใดมีมากที่สุด อ่ะ หนึ่ง ช้อยหนึ่ง ไข่หรือว่าระยะออวุม ช้อยสอง โอโอโกเนียม ช้อยสาม โอโอติด ช้อยสี่ โอโอไซต์ระยะที่หนึ่ง หรือ primary oocyte ช้อยห้า โอโอไซต์ระยะที่สอง หรือ secondary oocyte อ่ะ ข้อนี้เนี่ยคือเขาให้เซลล์จากรังไข่ของคนในแต่ละในแต่ละระยะมาถูกไหมคะ แล้วถามว่าระยะใดที่มันมีปริมาณ ดี เอ็น เอ มากที่สุด อ่ะ ดังนั้นน้องๆเนี่ยต้องรู้จักกระบวนการในการสร้างไข่ของคนก่อน อ่ะ เรามาดูกระบวนการสร้างไข่ของคนกันเลย กระบวนการสร้างไข่เนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า oogenesis ค่ะ โดยเราจะเริ่มจากเซลล์ที่เรียกว่า primordial germ cell primordial germ cell เนี่ยมันก็จะเกิด เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส กลายเป็นเซลล์ที่มีชื่อว่า โอโอโกเนียม อ่ะ เดิมเนี่ย primordial germ cell จะจะมีแบบ สอง เอ็น ค่ะ เป็น สอง เอ็น พอไมโตซิสปุ๊บ เป็น โอโอโกเนียม ไมโตซิสเนี่ยจำนวนโครโมโซมก็จะเท่าเดิม ก็จะมีโครโมโซม สอง เอ็น เหมือนกัน อ่ะ หลังจากนั้น โอโอโกเนียมนะคะ จะเจริญ และพัฒนา กลายเป็นเซลล์อีกเซลล์หนึ่งที่เรียกว่า primary oocyte อ่ะ ก็จะมีโครโมโซม สอง เอ็น อีกเช่นเดียวกัน โดย primary oocyte เนี่ย คือเด็กผู้หญิงเนี่ย จะมีไข่ที่อยู่ในระยะ primary oocyte ตั้งแต่เป็นทารกจนถึงอายุประมาณ สิบสอง ปีเลย หลังจากนั้นจะมีฮอร์โมน เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมองเนี่ย มากระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์ต่อไปค่ะ อ่ะ โน้ตไว้ดีกว่าว่า ไข่อยู่ในระยะนี้ตั้งแต่ทารก จนถึงอายุประมาณ สิบสอง ปี จึงมีฮอร์โมน เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมอง มากระตุ้น ให้แบ่งเซลล์ต่อไป อ่ะ หรือว่าพูดง่ายๆนะคะ ก็คือพอเด็กผู้หญิงเริ่มเป็นสาวแล้วเนี่ย ก็จะมีฮอร์โมน เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมอง มากระตุ้นให้ primary oocyte เนี่ย เกิดการแบ่งเซลล์ต่อไป โดยจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสในระยะไมโอซิส หนึ่ง นั่นเองค่ะ พอแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส หนึ่ง ปุ๊บ ก็จะได้เซลล์ถัดมาที่เรียกว่า secondary oocyte กับอีกเซลล์หนึ่งเรียกว่า first polar body ค่ะ อ่า ได้สองอย่าง ได้สองเซลล์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เจ้า first polar body เนี่ย จะเกิดการฝ่อไป อ่า และ secondary oocyte นะคะ ก็ระยะนี้จะเป็นไข่ที่ตกจากรังไข่ ต้องรอการเจาะของอสุจิถึงจะสามารถแบ่งเซลล์ต่อไปได้ค่ะ อ่ะ เรามาโน้ตไว้ดีกว่าว่าระยะ secondary oocyte เนี่ย คือไข่ที่ตกจากรังไข่ รอการปฏิสนธิ ของอสุจิ จึงจะแบ่งเซลล์ต่อได้ อ่ะ นั่นหมายความว่าถ้ามันไม่มีการปฏิสนธิของอสุจิเนี่ย ไข่มันก็จะอยู่ในระยะ secondary oocyte ตลอดไปเลย อ่ะ อ่ะ และ secondary oocyte นะคะ จะมีโครโมโซมแบบ N เดียว เนื่องจากมันเกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสมาจาก primary oocyte ที่มี สอง N นะคะ โครโมโซมมันจึงต้องลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ N เดียวนั่นเอง อ่ะ พอถึงระยะนี้แล้วเนี่ย สมมุติว่ามีการปฏิสนธิของอสุจิเกิดขึ้น มันก็จะเกิดการแบ่งเซลล์ต่อไป ก็คือเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส สอง นั่นเอง อ่ะ ก็คือจะเป็นการจบกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั่นเอง คือมีทั้งไมโอซิส หนึ่ง และไมโอซิส ไมโอซิส สอง โดยพอแบ่งแบบไมโอซิส สอง ปุ๊บ จะได้เซลล์ที่เรียกว่า โอโอติด ซึ่งมีโครโมโซม หนึ่ง เอ็น เหมือนกัน กับอีกเซลล์หนึ่งเรียกว่า second polar body ซึ่งก็มีโครโมโซม N เดียวเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะคะ เจ้า second polar body เนี่ย ก็จะฝ่อสลายไป อ่ะ ก็ใช้การไม่ได้ ที่ใช้การได้เนี่ย ก็มีแต่ โอโอติด ซึ่งภายหลังเนี่ย จะเจริญไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า ออวุม หรือว่าไข่นั่นเองค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกระบวนการสร้างไข่นะคะ หรือว่าเรียกว่า oogenesis เริ่มมาจาก primordial germ cell แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสกลายเป็น oogonium ซึ่งมีโครโมโซม สอง เอ็น หลังจากนั้น oogonium จะเจริญและพัฒนากลายเป็น primary oocyte ซึ่งไข่เนี่ยจะอยู่ในระยะ primary oocyte ตั้งแต่เป็นทารกจนถึงอายุ สิบสอง ปี หลังจากนั้นจึงจะมีฮอร์โมน เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมองมากระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์ต่อไป อ่ะ พอมี เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมองมากระตุ้นปุ๊บ ก็จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส หนึ่ง ได้เป็นเซลล์สองเซลล์คือ secondary oocyte ที่มีโครโมโซม N เดียว และ first polar body ที่มีโครโมโซม N เดียวเช่นเดียวกันค่ะ แต่สุดท้าย first polar body เนี่ยจะฝ่อสลายไป เหลือแต่ secondary oocyte ซึ่งไข่ในระยะ secondary oocyte เนี่ยเป็นไข่ที่ตกจากรังไข่ ต้องรอการปฏิสนธิของอสุจิก่อนจึงจะสามารถแบ่งเซลล์ต่อไปได้ ถ้าไม่มีการปฏิสนธิของอสุจิเนี่ย ไข่ก็จะค้างอยู่ในระยะ secondary oocyte ไปเรื่อยๆ อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการปฏิสนธิของอสุจิปุ๊บ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ทู ต่อ ไมโอซิส ไมโอซิส ทู ก็จะได้เป็นโอโอติดที่มีโครโมโซม หนึ่ง เอ็น และ Second Polar Body ที่มีโครโมโซม หนึ่ง เอ็น เช่นเดียวกัน แต่สุดท้าย Second Polar Body เนี่ย ก็จะเกิดการฝ่อสลายไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโอโอติดเนี่ย ก็จะเกิดการเจริญเป็นออวุมหรือว่าไข่นั่นเอง อ่า คือผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นกระบวนการสร้างไข่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้จักกับชื่อต่างๆที่มีใน choice ทั้ง ห้า choice แล้ว ทั้งออวุม โอโอโกเนียม โอโอติด primary oocyte และ secondary oocyte แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้เนี่ย คือโจทย์อยากรู้ว่าปริมาณ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ไข่ในระยะใดเนี่ย ที่มันมีมีมีปริมาณ ดี เอ็น เอ มากที่สุด อ่ะ เราก็ย้อนกลับไปดูในกระบวนการสร้างไข่ของเรานิดนึง การที่เราจะรู้ได้ว่าระยะไหนเนี่ยที่มันมี ดี เอ็น เอ มากที่สุด อ่ะ เราสามารถพิจารณาได้จากการแบ่งเซลล์ เวลาที่เราจะเตรียมพร้อมแบ่งเซลล์เนี่ย มันต้องเกิด ดี เอ็น เอ replication หรือว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ ถูกไหมคะ อ่ะ ดังนั้นก่อนที่จะเกิดการแบ่งเซลล์เนี่ย เซลล์ เซลล์ไข่นั้นเนี่ยต้องมี ดี เอ็น เอ จำนวนมาก อ่ะ โน้ตไว้นิด โน้ตไว้นิดนึงว่าก่อนเกิดการแบ่งเซลล์จะเกิด ดี เอ็น เอ replication หรือว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้น ทำให้เซลล์ไข่มีปริมาณ ดี เอ็น เอ มากนั่นเอง อ่า ซึ่งมาดูกันว่าระยะไหนที่มันเป็นระยะที่ก่อนจะเกิดการแบ่งเซลล์ อ่ะ นี่ไงก็คือก่อนที่จะเกิดระยะไมโอซิส วัน เนี่ย มันจะต้องเกิด ดี เอ็น เอ replication ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าไข่ที่ระยะ primary oocyte เนี่ย มันจะต้องมี ดี เอ็น เอ ปริมาณมาก แล้วถามว่า แล้วที่ระยะ secondary oocyte ล่ะ ก็เกิด ไมโอซิส ทู เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ ไมโอซิส ทู เนี่ย มันจะไม่มีการเกิด ดี เอ็น เอ replication หรือว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้น เพราะว่าที่ระยะเนี้ย ไมโอซิส ทู เนี่ย หนึ่งโครโมโซมมันมี สอง โครมาติดอยู่แล้ว มันเลยไม่จำเป็นต้องเกิด ดี เอ็น เอ replication นะคะ หมายความว่าที่ secondary oocyte เนี่ย ระยะเนี้ยก็ ไม่จำเป็นต้องมี ดี เอ็น เอ ปริมาณมาก ถ้าเทียบกันแล้วที่ระยะ primary oocyte เนี่ยจะมี ดี เอ็น เอ ปริมาณมากกว่า เพราะว่ามันเป็นระยะที่มันจะเตรียม เตรียมตัวเพื่อแบ่งไมโอซิสหนึ่งก็ต้องเกิด ดี เอ็น เอ replication ขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ระยะที่มีปริมาณ ดี เอ็น เอ มากที่สุดเนี่ยก็ได้แก่ primary oocyte นั่นเองค่ะอ่ะ ซึ่งระยะ primary oocyte เนี่ยก็ตรงกับช้อยข้อ สี่ นั่นเอง ดังนั้นข้อ แปดสิบเอ็ด จึงตอบช้อยข้อ สี่ นะคะ การจะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ย น้องๆต้องรู้จักกระบวนการสร้างไข่ก่อนว่า มันเกิดจากเซลล์อะไร เจริญและพัฒนาหรือว่าแบ่งเซลล์แบบไหนกลายเป็นเซลล์อะไรต่อไปอ่ะแล้วก็ ค่อยมาพิจารณาว่า ระยะไหนเนี่ยที่มันน่าจะมีปริมาณ ดี เอ็น เอ มากที่สุด โดยพิจารณาจากกระบวนการแบ่งเซลล์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ